กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ในเกมที่มีชื่อว่า RO-GHOUL อีกแล้ว วันนี้อยู่ผมเองไก่ดำอยากเกเรคุณเนาะ วันนี้ผมจะมาสอนทั้งฟาร์มเงินและฟาร์ม RC กันเลยเนาะเผื่อใครไม่รู้เนาะแล้วไมค์ทำไมไปอยู่ตรงนั้นวะรอแป๊บ อ่ะไมค์มาอยู่ตรงนี้แล้วได้ยินเสียงชัดเจนเนาะ มา โอเคมาสอนง่ายๆเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจากอะไรก่อนดี จากเงินก่อนเอาเงินอย่างเดียวก่อนเนาะเงินอย่างเดียวก็วิธีง่ายๆนะครับผมให้เรามาตรงนี้ เหมือนกับ Monster Ghoul เลยถ้าใครเล่น Monster Ghoul นะก็จะรู้เว้ยให้มาตรงนี้เนาะก็กดไอ้นี่รับ quest ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้เงินเยอะๆแล้วก็มากดรับเนาะก็อยู่ตรงนี้ก็รับได้ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงครึ่งเนาะประมาณนี้ เสร็จแล้วเงินอันนี้เงินอย่างเดียวเนาะก็ฟาร์มจากมอนธรรมดาบอสอะไรพวกนี้เป็นต้นได้เนาะเงิน แล้วก็นี่ จากบอสตัวนี้ด้วย อันนี้ไม่ค่อยมีใครแบบเป็นผู้เล่นมือใหม่มาตบเนาะเป็นบอสอยู่ตรงนี้ เพราะว่าผู้เล่นมือใหม่เหมือนจะสู้ไม่ค่อยไหว แต่ถ้าเราจะบอก trick ง่ายๆ ในการสู้ก็ได้อยู่เนาะอยู่ตรงนี้เนาะบอสอยู่ตรงนี้ ก็เกิดทุกๆ30นาทีไหมไม่แน่ใจ15หรือ30นี่แหละ ไม่แน่ใจอะนะก็สู้เสร็จก็จะมาได้ตรงนี้เนาะก็จะได้ขึ้นอยู่กับการที่เราทำ damage ไปมากแค่ไหนเนาะเอาจริงมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ damage เว้ยมันขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ซึ่งเปอร์เซ็นต์มองจากทางขวาบนเว้ย ถ้ามันจะมีขีดขึ้นมาเว้ยว่าเราได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่บาบาเนาะก็ประมาณนี้เป็นต้นเนาะ นี่ก็จะได้เงินเหมือนกันต่อไป RC RC อย่างเดียว เอาจริงการฆ่ามอนทุกตัวการฆ่าบอสทุกตัวก็เป็น RC เว้ยเชื่อกู ซึ่ง RC นั้นก็ได้จากการไอ้ฆ่าพวกนี้แหละเป็นต้นเนาะฆ่าคนก็ได้เว้ยฆ่าคนก็ได้ ถามว่า RC ทำอะไรได้ก็ให้ไปดูที่ stat นะครับผม อันนี้สำหรับ R เรียกไงสำหรับกูเนาะ CCG มีน้อย หรือไม่มีเลยก็ได้ กูไม่แน่ใจว่าไม่มีหรือเปล่า แต่ว่ากูอ่ะมีทุกตัวหรือเปล่า อาจจะมีทุกตัว นะ ก็บางตัวมันก็มี stage เดียวอะเนาะต้องเข้าใจมา ก็ RC ถามว่าทำอะไรก็ได้ก็ตามนี้ครับผมสามารถเปิดร่าง2ร่าง3ได้เนาะโอเค ส่วน ฟาร์มทั้งคู่ก็บอกไปแล้วแม่งได้ทั้งเงินทั้งไอ้นี่เลยบอสมอนเนี่ยได้ RC กับเงินหมดเลย แต่ที่เราจะมาทำกันวันนี้ก็คือสอนฟาร์มแบบเร็วๆเว้ย เอาล่ะเราจะเริ่มจากเอาก่อนดีเวล250นะเริ่มจาก250ดีกว่าเพราะเราไม่เริ่มจากเวล1นะเว้ยเพราะเวล1มันไอ้นี่เนาะ250นะครับผมให้คุณทำการทำตามเอาจริงมันทำได้ทั้งหมดเลยนะทำการทำตามนี้เลยเนาะฟึบฟึบหาบอสที่เป็นเวล250ก่อนนะอย่างอันดับแรกหาบอสที่เป็น250ก่อน ซึ่งมันอยู่ไหนวะ บอส250ไม่รู้อยู่ไหนแป๊บนึงน่าจะไม่มีเซิร์ฟนี้อ่ะไม่เป็นไรสอนเวล1,000เลยด้วยก็ได้วะเวล250ไม่มีเป็นไม่เป็นไรอ่ะเอาเวล1,000เลยก็ได้ เนาะก็อยู่ตรงนี้อ่ะถือว่าไอสมมติว่าตัวนี้คือ250เว้ยอ่ะสมมติง่ายๆว่าตัวนี้250เสร็จแล้วให้เราทำการปาดมันเว้ยฆ่ามันจนกว่าจะตายเนาะเดี๋ยวรอสักครู่ขอฆ่ามันแป๊บหนึ่งฟึบ โอ้ยเจ็บเจ็บกูเจ็บกูเจ็บไม่เจ็บนะเว้ยกูเจ็บนะเว้ย ฮึบฮึบปึ๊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 บฮึบ เออเออเอาเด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 มึงไม่ต้องลงพื้นไอ้เหี้ยลงพื้นไปแล้ว นี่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 แน่ไม่ต้องสู้กูไม่เอ้ยแอะแอะจะแตกแหล่ไม่แตกแหล่แล้วเลือดเหลืองไว้ดิเลือดเหลืองไว้ดิฟึบ ฟึบ กด เออ เลือดเหลืองแล้วเลือดเหลืองแล้วเลือดมันเหลืองแล้วเลือดมันเหลืองแล้วแต่กูแดงแล้วนะกูแดงแล้วเออปึ๊บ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 ฟึบ เออเป็นศพแล้ว เด <laughs> มายังไม่แตกไม่เป็นไร บอสยังไม่แตกยังไม่นับศพกูเว้ยนี่ ถ้าบอสยังไม่แตกกูก็ยังไม่หยุดนี่ ฮึบฮึบ แดงแล้วเลือดมันแดงแล้วใช่ไหมส้มอยู่ส้มอยู่ยังไม่แดงส้มอยู่ฟึบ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 กูจะแตก3รอบไม่ได้นะไม่สิต้องแตกแค่2รอบพอ2รอบพออ้าวว้าวว้าวชิปแล้วกูชิปแล้วชิปแล้ว ฟึบ เออประมาณนี้เนาะอ่ะขอกินหาศพกินก่อนไม่มีเจริญพร ประมาณนี้อ่ะถือว่าเป็น250อ่ะตีปุ๊บแตกปั๊บอ่ะเสร็จแล้วให้เราทำการเปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆเว้ย พอแบบฆ่าบอสเสร็จแล้วเปลี่ยนเซิร์ฟเว้ยแล้วก็ไปเจอบอสเวล250เหมือนเดิมจนมาขึ้นมา750แล้วก็ทำแบบนี้วนไปจน 1,000 1,000 ก็วนไปเรื่อยๆเว้ย มันก็จะได้เยอะๆเนาะเสร็จแล้วเว้ยพอประมาณ 1,300 1,400 ประมาณนี้นะ เราไม่เอา 2,000 นะเอา 1,300 1,400 ก่อนเว้ยเราก็จะมาสู้กับบอสตัวนี้ได้เว้ย ไม่แน่ใจว่าเวล1ก็สู้ได้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าการันตีก็คือเวล 1,300 1,400 ดีกว่ามาตรงนี้ได้เนาะ การันตีแบบสู้ได้แน่ๆแบบอย่างน้อยมึงก็ได้สักจึ๊กหนึ่งอะแล้วมึงทำอะไรกันเนี่ย เหมือนกำลังสู้เล่นสู้กันอยู่อะ หนุกไหมอะ อยากแจมด้วยอะ <laughs> กูอยากแจมด้วยมึงหนุกไหมอะ อ่ะซึ่งอีก1 นาทีเกิดหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวลองรอก่อนแป๊บนึงอ่ะก่อนจะไปนี่กันเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาบอกหางที่สามารถสู้กับไอตัวนั้นได้อย่างดีก่อนเนาะอ่ะ สู้กับไอ หางไอบอสตัวสุดท้ายได้ดีๆสุดอะ เอาดีสุดก็คือนี่มี3มีอยู่ประมาณ5หางหลักๆที่แนะนำดีสุดเราเดี๋ยวบอกอันดับ1นะโอเคอันดับที่4นะเอยอันดับ5ก่อน หางนี้มีชื่อว่าอยู่ไหนวะนี่ ไหนอะ <laughs> นี่ไหนอะ โทกะใช่แล้วมันคือโทกะกูก็หาอยู่ไหนนี่500,000เนาะอันดับ5นะอันดับ4เลื่อนขึ้นครับเลื่อนขึ้น อันดับ4นี่ไหนวะ นี่โคชเอ้ย โคชิ โคชิเนี่ยดีอยู่ประมาณ4ไหมหรือเอา3ดี เอานี้ล่ะทาคิซาวะเป็น4เพราะทาคิซาวะมันก็ระยะไกลแล้วมันก็ดีเหมือนกันทาคิซาวะอันดับ4แล้วก็โคชิอันดับ3เพราะแม่งดี เหมือนกันเนาะ ซึ่งโคชิแม่งก็แพงกว่าแหละแพงกว่าไอ้ทาคิซาวะแต่ว่าถามว่าถ้าซื้อคุ้มไหมก็คุ้มอยู่ เนาะอันดับ2นี่เลยเอโตะโยชิมุระ skill ยิงไกลของมันมีประโยชน์มากเนาะสามารถแบบตีบอสแม่งแรงกล้าได้แล้วก็อันดับ1ครับผม ไม่ใช่ใครหน้าไหนเลยก็อดซิลล่าไอ้เหี้ย ใช่แล้วก็อดซิลล่าแม่งแข็งแกร่งกูบอกเลยก็อดซิลล่าแม่งแข็งแกร่ง ซึ่งหางที่เราได้บอกไปนั้นแม่งแต่ละหางแม่งแข็งแกร่งมากเว้ยในการฆ่าบอสเนาะส่วนดาบเราไม่ค่อยได้เล่นสายดาบเราไม่แน่ใจว่าจะแบบบอกละเอียดไหมเนาะแต่ว่า3หางหลักๆไม่ใช่3หางต้องเรียกว่า3ดาบหลักๆ1อะไรวะหางนั่นมันชื่อว่า1คือไอ้ Scorpion ตีไม่รัวมากแต่ว่าก็ดีอยู่เนาะ2 OWL แพงไอ้เหี้ยแพง หางที่แพงที่สุดในเกมปึ๊บมาฟันแม่งฟึบ ฟึบ3คาจิริเนาะ400ล้านก็ไม่ต่างกันหรอกไอ้เหี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บฟึบ3หางนี้ก็ถือว่าดีสุดไหมก็3ดาบ ก็ถือว่าดีสุดแล้วนะจากที่เราเลือกสรรมานะ3ดาบนั้นก็ดูราคาก็ดูกันเองนะตามที่เราพูดชื่อไปเลยเนาะ OWL Scorpion แล้วก็ไอ้คาจิริ ซึ่งแต่ละดาบนั้นก็ cooldown ในการยิงก็ไม่เร็วมากและไม่นานมากเนาะแล้ว30นาทีก็ไม่เกิดสักทีเดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟแป๊บหนึ่ง นะ ก็ ถือว่าเพลงในระดับหนึ่งแล้วก็ฟาร์มเงินยาวแน่ๆพวกมึงฉะนั้นเอาเป็นกูก่อนแล้วกันเนาะ เหมาะกับกูดีกว่าเนาะไอการตบไอบอสตัวเนี้ยหรือถ้า CG อยากตบก็ตบได้เว้ยถ้ามึงไหวนั่นแหละโอเคเดี๋ยวลองไปดูบอสกันว่าบอสมันหน้าตาเป็นยังไงเนาะไป ย้ายมาประมาณ20กว่าเซิร์ฟกูไม่เจอสักเซิร์ฟที่แม่งเกิดกูเจอแต่คนแม่งกระทืบกันตรงเนี้ย <sighs> เวลาเศร้าใจว่ะ ย้ายมาประมาณ4 5 20 ล้านเซิร์ฟแล้วไม่เจอ what the fuck อีก4 5 20 เซิร์ฟ ไม่เจอสักที บอสมึงขี้เกียจเกิดก็โอเคได้นะเว้ยกูเข้าใจว่าวันนี้กูล่ามึงไปเยอะแล้ว มึงดูดิจากล้านไอจาก2ล้านแม่งขึ้นมา7ล้านกูเข้าใจ อันนี้ทำไมมึงแบบเนี้ย เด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 กูค้างโอเคบ๊ายบายเอ๊ เศร้าว่ะไปแล้ว XD เหนื่อยใจ